ว่าทำไมช่วงนี้นะคะที่ดินถึงขายดี และที่สำคัญนะอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ค่ะไม่ว่า ภาวะวิกฤตโควิดจะเป็นอย่างไร อันนี้บอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับเงินลงทุนในกระเป๋าของนักลงทุนเลยนะคะทำให้การขายที่ดินนะบอกเลยว่าขายดีหนักมาก เพราะว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ที่ดินเนี่ยราคาต่ำกว่าราคาตลาดมากและที่สำคัญมีทรัพย์ที่มีคุณภาพดีนะออกมาสู่ในท้องตลาดเนี่ยเยอะมากเขาเรียกว่าทรัพย์ล้นตลาดนั่นเอง เลยทำให้ที่ดินขายดีหนักมากในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าหากท่านใดวันนี้มองหาเรื่องของการลงทุนอสังหาและมองหาเรื่องของเขาเรียกว่าลงทุนในที่ดินแล้วก็ช่วงนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนที่ดินเลยทีเดียวนะคะ และถ้าหากท่านใดวันนี้อยากสนใจเขาเรียกว่าสนใจและอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของอสังหาก็ไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ และที่สำคัญมีทรัพย์มากมายให้ทุกคนนั้นนะลองดูและจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ไม่ว่าโรงแรมบ้านที่ดินคอนโดนะคะมีทรัพย์ทุกประเภท ก็ไปติดตามครูไอได้ที่ครูไอเพจครูไออสังหานะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ